ครอบครัวของเอกย้ายเข้ามาในบ้านหลังใหม่กลางคืนที่ฝนตกปรอยๆ เป็นบ้านไม้เก่าที่ตั้งอยู่บนเนินเขามีลักษณะของบ้านที่เป็นเอกลักษณ์และปกคลุมด้วยเถาวัลย์และต้นไม้ใหญ่ ที่นี่มีชื่อเสียงเรื่องความลึกลับ และตำนานเกี่ยวกับวิญญาณที่ยังวงเวียนอยู่ บ้านหลังนี้มีบรรยากาศแปลกๆนะคะ นิดภรรยาของเอกพูดขึ้น ขณะเดินตรวจดูทุกห้องในบ้านที่เพิ่งย้ายเข้ามา ฉันรู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างที่ไม่ปกติ มันอาจจะเป็นแค่ความรู้สึกจากการย้ายบ้านใหม่ เอกตอบพร้อมกับยิ้มให้กำลังใจ เราควรจะพยายามปรับตัวและเริ่มต้นใหม่ให้ได้ หลังจากการจัดเรียงสิ่งของในบ้านเรียบร้อยครอบครัวเอกตัดสินใจที่จะพักผ่อนและนอนหลับในห้องนอนหลัก ซึ่งอยู่ด้านบนสุดของบ้านออมลูกสาววัยรุ่นของพวกเขาแสดงความสนใจในการสำรวจบ้านเก่าและเอกได้สัญญาว่าจะให้เธอทำความรู้จักกับบ้านในวันรุ่งขึ้น เมื่อคืนผ่านไปอย่างสงบนิดรู้สึกว่ามีความเยือกเย็นแปลกๆเข้ามาในห้องนอนของพวกเขาเธอพยายามนอนหลับแต่ความรู้สึกนั้นกลับรบกวนจนต้องตื่นขึ้นกลางดึกขณะที่เธอพยายามปรับตัวเพื่อหลับต่อก็ได้ยินเสียงกระซิบแปลกๆดังมาจากภายในบ้าน ในเวลาเดียวกันออมกำลังนอนอยู่ในห้องของเธอแต่กลับรู้สึกว่ามีบางสิ่งเคลื่อนไหวที่หน้าต่างเมื่อเธอลุกขึ้นมาดูเธอเห็นภาพเงาของหญิงสาวในชุดเก่าที่คล้ายจะเดินผ่านหน้าต่างไปเธอแทบไม่เชื่อสายตาตัวเองและรู้สึกถึงความเยือกเย็นที่ลึกซึ้ง แม่คะหนูเห็นอะไรบางอย่างที่หน้าต่างออมพูดกับนิดในวันรุ่งขึ้น ลองเล่าให้ฟังอีกทีนิดถามด้วยความกังวลมันอาจจะเป็นเพียงแค่ภาพลวงตาหรือไม่ก็ฝันกลางวัน ออมเล่าถึงสิ่งที่เห็นอย่างละเอียดรวมทั้งบรรยายถึงความรู้สึกที่ไม่สบายใจที่ตามมาด้วย มันทำให้หนูรู้สึกไม่สบายใจมากค่ะ เราอาจต้องหาข้อมูลเกี่ยวกับบ้านนี้ดูเอกเสนอความคิดบางทีบ้านหลังนี้อาจมีเรื่องราวที่เราต้องเรียนรู้ เอกเริ่มค้นคว้าข้อมูลเกี่ยวกับบ้านใหม่ของพวกเขาและพบว่ามีตำนานเกี่ยวกับวิญญาณหญิงสาวที่ถูกฆาตกรระมอยอย่างโหดร้ายในอดีตวิญญาณนี้ถูกกล่าวถึงในตำนานว่าเป็นผีกะเลียหน้าวิญญาณที่ยังวงเวียนอยู่เพื่อแสวงหาความยุติธรรมและปลดปล่อยความโกรธแค้น ในระหว่างการค้นคว้าเอกพบกับคาถาโบราณที่เกี่ยวข้องกับผีกะเลียหน้าซึ่งมีพลังในการเรียกและบังคับวิญญาณให้ปรากฏตัวคาถานี้เป็นสิ่งที่อันตรายและมีพลังที่น่าสะพรึงกลัวเอกตัดสินใจที่จะศึกษาและทำความเข้าใจคาถานี้เพื่อเตรียมตัวรับมือกับสถานการณ์ที่อาจเกิดขึ้น บทสวดบูชาผีกับพระนาง โอมวิญญาณพระนางโอมผีแพทย์สยาท่านที่เผชิญความทารุณโอมขอให้แรงตัณหาราคะของท่านแสดงให้เห็นชัดเจนแสงแห่งความพยาบาท ให้ปรากฏคำสาปที่ท่านทรงใส่ ให้สำแดงออกมาไม่มีแรงใดในโลกาจะแรงกล้าแข็งแกร่งเท่าแรงกรรม ด้วยการเตรียมตัวและความรู้เกี่ยวกับคาถานี้เอกและครอบครัวต้องตัดสินใจว่าจะเผชิญหน้ากับผีกะเลียหน้าอย่างไร และจะต้องค้นหาวิธีการปลดปล่อยวิญญาณที่มีความเจ็บปวดนี้เพื่อหยุดความน่าสยดสยองที่เกิดขึ้นในบ้าน เช้าวันใหม่ในบ้านหลังเก่าเริ่มต้นด้วยบรรยากาศที่แปรปรวนความรู้สึกไม่สบายใจยังคงปกคลุมครอบครัวเอกแม้ว่า พวกเขาจะพยายามทำตัวให้เป็นปกติแต่การพูดถึงตำนานของผีกะเลียหน้ากลับทำให้เกิดความเครียด เราต้องหาทางจัดการกับเรื่องนี้ เอกพูดขณะอ่านหนังสือเกี่ยวกับคาถา และตำนานวิญญาณ ถ้าเรายังปล่อยไว้แบบนี้มันอาจจะเกิดเรื่องร้ายขึ้นอีก นิดและออมเห็นด้วยกับเอกจึงตัดสินใจที่จะหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับผีกะเลียหน้า และพยายามหาวิธีป้องกันตัวจากวิญญาณนี้เอกไปที่ห้องสมุดท้องถิ่น เพื่อค้นหาประวัติศาสตร์ของบ้านและเรื่องราวของวิญญาณหญิงสาวที่ถูกฆาตกรรม เมื่อเอกกลับมาถึงบ้านเขานำความรู้ใหม่ เกี่ยวกับผีกะเลียหน้า และการกระทำที่ต้องทำเพื่อลดพลังของวิญญาณนี้เขาพบว่ามีวิธีการบูชาและพิธีกรรมบางอย่างที่สามารถช่วยได้ มันมีพิธีการลบล้างคำสาปที่สามารถช่วยลดพลังของวิญญาณนี้ได้ เอกอธิบาย เราต้องทำการบูชาผีกะเลียหน้าและทำพิธีเพื่อขอความสงบ ในตอนเย็นวันนั้นครอบครัวเอกเตรียมตัวสำหรับพิธีกรรม พวกเขาจัดเตรียมเครื่องบูชาและคำสวดที่เกี่ยวข้องกับผีกะเลียหน้า โดยมีความหวังว่าจะช่วยให้วิญญาณสงบลงและหยุดการกระทำที่น่ากลัว ขณะที่กำลังทำพิธีพวกเขาเริ่มรู้สึกถึงอุณหภูมิที่ลดลง และความรู้สึกเย็นเยือกที่แผ่กระจายไปทั่วบ้านเสียงกระซิบ และการเคลื่อนไหวของสิ่งของในบ้านเริ่มเกิดขึ้นอีกครั้ง มันเหมือนกับว่าเธอกำลังตอบรับพิธีนี้ นิดกล่าวด้วยความกลัว พิธีเริ่มดำเนินไปจนถึงตอนกลางคืน ขณะเดียวกันออมรู้สึกถึงความผิดปกติที่เกิดขึ้นในบ้านเธอเห็นเงาคล้ายผู้หญิงในชุดเก่าเดินผ่านห้องนอนของพวกเขาอีกครั้งแต่ครั้งนี้มีบางสิ่งที่แตกต่างออกไปความรู้สึกของความเจ็บปวด และความโกรธแค้นที่เกิดจากผีกะเลียหน้ากลับมาอย่างชัดเจน แม่ครับผีเขามาที่ห้องของหนู ออมบอกกับนิด เราต้องหยุดพิธีนี้ เอกตัดสินใจ มันอาจจะทำให้สถานการณ์แย่ลง ทันทีที่พิธีจบลงความเงียบกลับมาอยู่ในบ้านแต่บรรยากาศนั้นยังคงเต็มไปด้วยความเครียด และความรู้สึกไม่ปลอดภัยครอบครัวเอก ยังคงรู้สึกถึงการปรากฏตัวของวิญญาณและการกระทำที่ไม่สามารถอธิบายได้ คืนต่อมาเอกตัดสินใจที่จะทำการตรวจสอบบ้านอีกครั้งเขาเดินสำรวจในพื้นที่ที่รู้สึกถึงความผิดปกติและพบว่าห้องใต้ดิน เป็นสถานที่ที่มีการเคลื่อนไหวบ่อยครั้งเมื่อเขาลงไปที่ห้องใต้ดินเขาพบกับสิ่งที่ทำให้ขนหัวลุก รูปภาพเก่า และสิ่งของที่เคยเป็นของวิญญาณหญิงสาวถูกทิ้งอยู่ในมุมมืดของห้องใต้ดิน เอกรู้สึกถึงแรงกดดันและความรู้สึกไม่ดีที่เพิ่มขึ้นเขาต้องการหาคำตอบและวิธีที่จะหยุดความน่าสะพรึงกลัวนี้เขาจึงตัดสินใจที่จะหันไปปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านวิญญาณและวิธีการจัดการกับความน่ากลัวนี้ เราต้องหาวิธีการที่ถูกต้องในการจัดการกับวิญญาณนี้ เอกพูดกับนิดและออม ถ้าเราไม่ทำอะไรสักอย่างอาจจะเกิดเรื่องร้ายแรงขึ้น ในขณะที่ครอบครัวเอกเตรียมตัวเพื่อตามหาความช่วยเหลือ และวิธีการที่ถูกต้องพวกเขารู้ว่าความท้าทายที่พวกเขาต้องเผชิญนั้นยิ่งใหญ่กว่าที่พวกเขาคิด และวิญญาณที่มีความเจ็บปวดนี้ยังคงคอยตามหลอกหลอนพวกเขา เช้าวันถัดไปเริ่มต้นด้วยบรรยากาศที่เยือกเย็นครอบครัวเอกรู้สึกถึงความเงียบ และการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในบ้านตั้งแต่คืนที่ผ่านมาพวกเขาพยายามดำเนินชีวิตตามปกติแต่ความรู้สึกของความตึงเครียดยังคงปกคลุม ในขณะเดียวกันเอกตัดสินใจที่จะค้นหาผู้เชี่ยวชาญด้านวิญญาณและคาถาเพื่อขอคำแนะนำเพิ่มเติมเขาติดต่อกับหมอผีท้องถิ่น ที่มีชื่อเสียงในเรื่องของการจัดการกับวิญญาณที่มีพลังแรงเขานัดพบกับหมอผีเพื่อขอความช่วยเหลือ หมอผีที่มีชื่อว่าปู่รอดมาถึงบ้านของครอบครัวเอกในช่วงบ่าย เขามีรูปลักษณ์ที่น่าเกรงขาม พร้อมด้วยเครื่องรางและของขลังที่เขานำมาด้วย สิ่งที่คุณเจอนั้นไม่ใช่เรื่องธรรมดา ปู่รอดกล่าวขณะสำรวจบ้าน ผีกะเลียหน้าเป็นวิญญาณที่มีพลังอำนาจมาก และมันมีแรงจูงใจที่จะทำให้คนที่เข้าไปในบ้านนี้ต้องประสบกับความเจ็บปวด ปู่รอดเริ่มทำการตรวจสอบบ้านและสัมผัสกับพลังงาน ที่ไม่ปกติเขาพบว่าวิญญาณนี้ยังคงมีพลังอยู่มาก และมีความโกรธแค้นที่รุนแรง ซึ่งส่งผลกระทบต่อสภาพแวดล้อม และความรู้สึกของครอบครัวเอก การบูชาและพิธีกรรมที่คุณทำไปนั้น ยังไม่เพียงพอ ปู่รอดบอกเราต้องใช้คาถาบทสวดที่มีพลังมากขึ้น เพื่อขับไล่วิญญาณนี้ออกไป ปู่รอดเริ่มเตรียมตัวสำหรับพิธีกรรมที่จำเป็น โดยใช้เครื่องรางและของขลังที่มีพลังในการปัดเป่าวิญญาณและเริ่มสวดมนต์บทที่มีความศักดิ์สิทธิ์และพลังมากขึ้น ขณะที่พิธีกรรมดำเนินไปภายในบ้านเริ่มเกิดเหตุการณ์ประหลาดอีกครั้งเสียงกระซิบ และการเคลื่อนไหวของสิ่งของกลับมาอีกครั้ง และครอบครัวเอกเริ่มรู้สึกถึงความเจ็บปวดที่เพิ่มขึ้น สิ่งที่เราเห็นตอนนี้เป็นเพียงสัญญาณของความโกรธแค้นที่ยังไม่ถูกสงบ ปู่รอดอธิบายวิญญาณนี้กำลังพยายาม จะทำให้เรากลัวเพื่อให้เราเลิกพยายามที่จะจัดการกับมัน ในขณะที่ปู่รอดทำพิธีการแก้เคล็ดอยู่ในห้องนั่งเล่นเสียงกรีดร้องดังขึ้นจากห้องนอนของออม เธอเห็นวิญญาณของหญิงสาวปรากฏตัวในความมืดที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความโกรธ แม่คะ ผีมาอีกแล้วออมร้องเรียก นิดและเอกรีบวิ่งไปที่ห้องนอนของออมพวกเขาพบเงาของหญิงสาว ในชุดเก่ายืนอยู่ที่มุมห้องร่างกายที่ดูเหมือนจะยืดออกและบิดเบี้ยวเหมือนถูกทรมาน ไปเร็วเอกตะโกน เราต้องไปจากที่นี่ พวกเขาพยายามพาออมออกจากห้องนอน แต่ทางออกกลับถูกปิดกั้น ด้วยพลังที่มองไม่เห็นคำสาปและความเจ็บปวดที่ผีกะเลียหน้าทิ้งไว้ในบ้านเริ่มทำให้พวกเขารู้สึกถึงแรงกดดัน ที่ไม่สามารถทนได้ ในขณะเดียวกันปู่รอดยังคงทำพิธีกรรมอย่างไม่ย่อท้อเขาสวดมนต์และใช้เครื่องราง เพื่อพยายามขับไล่วิญญาณแต่ดูเหมือนว่าพลังของวิญญาณยังคงแข็งแกร่ง และการทำพิธีนี้ก็ยังไม่สามารถทำให้สถานการณ์ดีขึ้นได้ เราต้องทำให้วิญญาณนี้ยอมรับความจริงและยุติความเจ็บปวดของมัน ปู่รอดกล่าว ถ้าเราไม่สามารถทำได้ภัยพิบัติจะเกิดขึ้นเรื่อยๆ ครอบครัวเอกต้องพยายามหาทางออกจากบ้านที่เต็มไปด้วยความน่าสะพรึงกลัวนี้ ขณะที่วิญญาณของผีกะเลียหน้ายังคงตามหลอกหลอนพวกเขาอย่างไม่ยอมหยุด ค่ำคืนเริ่มปกคลุมด้วยความมืดมิดอีกครั้งเสียงฝนกระหน่ำลงมาไม่หยุดทำให้บรรยากาศในบ้านของครอบครัวเอกยิ่งน่ากลัวมากขึ้นภายในบ้านการทำพิธีกรรมของปู่รอดยังคงดำเนินต่อไปแต่ความกดดันและความรู้สึกถึงความมืดมิดไม่ได้ลดลงเลย เอก นิด และออมพยายามจัดระเบียบและทำให้บ้านสะอาดขึ้นเพื่อช่วยให้บรรยากาศดีขึ้นแต่ก็ไม่สามารถทำให้พวกเขารู้สึกสงบได้แม้แต่น้อยสิ่งที่พวกเขาทำได้เพียงแค่รอให้ปู่รอดเสร็จสิ้นพิธีกรรมที่ยาวนานและซับซ้อน ขณะที่ปู่รอดทำพิธีกรรมอย่างเคร่งเครียดในห้องนั่งเล่นเสียงวิญญาณของผีกะเลียหน้าดังก้องขึ้นในบ้านเสียงกรีดร้องและเสียงกระซิบที่น่าสะพรึงกลัวยิ่งดังขึ้นพวกเขารู้สึกเหมือนมีบางอย่างกำลังจ้องมองและรอคอยโอกาสที่จะเข้ามาทำร้าย ในห้องนอนของออมและนิดนั่งรวมกันอยู่บนเตียงและพยายามปลอบใจซึ่งกันและกันแต่ทว่าความรู้สึกของความกลัวยังคงทำให้พวกเขาไม่สามารถหลับตาได้ แม่ครับฉันกลัวมากออมพูดเสียงสั่น อย่ากลัวนะลูกเราจะไม่ปล่อยให้มันทำร้ายเรานิดปลอบลูกด้วยเสียงที่เต็มไปด้วยความวิตกกังวล ขณะเดียวกันในห้องนั่งเล่นปู่รอดยังคงทำพิธีกรรมต่อไปเขากำลังท่องคาถาและใช้เครื่องรางเพื่อพยายามขับไล่วิญญาณแต่ทว่าพลังของผีกะเลียหน้ากลับทำให้พิธีกรรมนี้มีความยากลำบากมากยิ่งขึ้น มันไม่ง่ายเลยปู่รอดพูดกับตัวเองวิญญาณนี้เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความโกรธแค้นมันต้องการการปลดปล่อยที่แท้จริง ทันใดนั้นเสียงกรีดร้องของออมดังขึ้นอีกครั้งปู่รอดรีบวิ่งไปที่ห้องนอนของออมและพบว่าห้องนอนนั้น เต็มไปด้วยความมืดมนออมยืนอยู่กลางห้องด้วยใบหน้าที่ซีดเผือดและสายตาที่ตกใจ มีอะไรเกิดขึ้นปู่รอดถามอย่างตื่นตระหนก มีอะไรบางอย่างอยู่ที่นี่ออมพูดเสียงสั่น มันมาที่นี่และดูเหมือนจะต้องการบางอย่างจากฉัน เมื่อปู่รอดเดินเข้าไปในห้องนอนเขาสัมผัสได้ถึงความเยือกเย็นที่แผ่กระจายออกมาจากมุมหนึ่งของห้องในความมืดมิดนั้นเขาเห็นเงาของหญิงสาวคนหนึ่งยืนอยู่ที่มุมห้อง เธอมีรอยแผลและเสื้อผ้าที่เต็มไปด้วยเลือด เป็นผีกะเลียหน้าปู่รอดกล่าวมันกำลังพยายามหาทางเข้าสู่โลกของเรา วิญญาณของผีกะเลียหน้าเริ่มแสดงออกถึงความโกรธแค้นที่รุนแรงเธอเคลื่อนที่ไปมาและปล่อยเสียงกรีดร้องที่ทำให้บ้านสั่นสะเทือน เราต้องทำให้มันยอมรับความจริงและปลดปล่อยความเจ็บปวดของมันปู่รอดพูดแต่เราต้องทำให้มันรู้ว่าเรารู้จักความเจ็บปวดของมัน ปู่รอดเริ่มสวดคาถาที่มีพลังมากขึ้นเพื่อพยายามทำให้วิญญาณสงบลงในขณะที่เขาทำพิธีกรรม ต่อไปวิญญาณของผีกะเลียหน้าเริ่มมีปฏิกิริยาอย่างรุนแรงการเคลื่อนไหวของเธอเริ่มรุนแรงขึ้นและพยายามทำลายสิ่งที่ปู่รอดกำลังทำอยู่ มันไม่ยอมปล่อยไปปู่รอดตะโกนเราต้องหาวิธีอื่น ขณะที่สถานการณ์เริ่มย่ำแย่ลงครอบครัวเอกเริ่มรู้สึกถึงการกระทำของวิญญาณที่มีผลกระทบต่อร่างกายและจิตใจของพวกเขาความรู้สึกของความหวาดกลัวและความเจ็บปวดทวีความรุนแรงขึ้น ในที่สุดปู่รอดพบว่าการทำพิธีกรรมเพียงอย่างเดียวไม่เพียงพอเขาจำเป็นต้องเข้าไปในจิตใจของวิญญาณและค้นหาความจริงเกี่ยวกับความเจ็บปวดที่ทำให้มันยังคงหลอกหลอนพวกเขาต้องพยายามทำความเข้าใจและเผชิญหน้ากับความเจ็บปวดที่ถูกฝังอยู่ในวิญญาณของผีกะเลียนา ค่ำคืนผ่านไปด้วยความตึงเครียดและบ้านของครอบครัวเอกยังคงเต็มไปด้วยความวุ่นวายปู่รอดรู้ดีว่า เขาต้องหาวิธีที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น เพื่อจัดการกับผีกะเลียหน้าความรู้สึกของความสิ้นหวัง และความเจ็บปวดยังคงคุกคามพวกเขาแต่ทว่าเวลาไม่อาจรอได้ เราต้องทำให้มันเห็นว่าความเจ็บปวดที่มันกำลังเผชิญอยู่นั้น เป็นสิ่งที่เราทุกคนเข้าใจ ปู่รอดพูดกับครอบครัว เราอาจจะต้องทำสิ่งที่มันไม่คาดคิด ปู่รอดจัดเตรียมเครื่องรางและวัตถุมงคลเพิ่มเติม เพื่อเสริมพลังในการทำพิธีกรรม แต่เขารู้ดีว่าแค่การทำพิธีกรรม ยังไม่เพียงพอเขาต้องเข้าไปในจิตใจของผีกะเลียหน้าเพื่อค้นหาความจริงที่ซ่อนอยู่ ขณะที่ปู่รอดกำลังเตรียมการมันเกิดเหตุการณ์ที่ทำให้บรรยากาศในบ้านยิ่งแย่ลงไปอีกเสียงกรีดร้องของผีกะเลียหน้าเริ่มดังขึ้นอีกครั้งอย่างไม่หยุดหย่อน เสียงสะท้อนจากผนังและพื้นบ้านทำให้ทุกคนรู้สึกถึงความมืดมิดที่คุกคาม เราต้องหาวิธีที่ทำให้มันสงบลง ปู่รอดพูด เราต้องหาความจริงที่ซ่อนอยู่ในจิตใจของมัน ปู่รอดขอให้ครอบครัวเอกช่วยกันทำพิธีกรรมอีกครั้งในห้องนั่งเล่นขณะที่เขาทำพิธีเขาเริ่มสวดมนต์และใช้เครื่องราง เพื่อพยายามเชื่อมโยงกับจิตใจของผีกะเลียหน้าเขาพยายามค้นหาความจริงเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่ทำให้วิญญาณของผีกะเลียหน้าเกิดความโกรธแค้น เธอเคยมีชีวิตอยู่ในโลกนี้ และเธอมีความเจ็บปวด ปู่รอดพูดเราต้องเข้าใจความเจ็บปวดของเธอและช่วยให้เธอได้ปลดปล่อย ในขณะที่ปู่รอดทำพิธีอยู่เขารู้สึกถึงการติดต่อกับจิตใจของผีกะเลียหน้าภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต เริ่มปรากฏในสมองของเขาเขาเห็นภาพของหญิงสาวที่ถูกทรมานและถูกปฏิเสธ จากสังคมเธอเป็นหญิงสาวที่มีความรักและความปรารถนาแต่ถูกบีบคั้น และทำร้ายจนสิ้นชีวิต เธอเป็นเหยื่อของความรุนแรงและความโหดร้าย ปู่รอดกล่าว เธอไม่ได้รับความรักและความเข้าใจที่เธอสมควรได้รับ ขณะที่ปู่รอดค้นพบความจริงเขาเริ่มเห็นภาพของหญิงสาวที่ยังคงเดินไปมาในบ้านด้วยความเศร้าโศกและความเจ็บปวด เธอทำการทวงความยุติธรรมที่เธอไม่ได้รับในชีวิต และความเจ็บปวดของเธอยังคงกระตุ้นให้เธอยังคงหลอกหลอน เราเข้าใจความเจ็บปวดของเธอ ปู่รอดพูด เราขอโทษที่เธอไม่ได้รับความยุติธรรมในชีวิต เขาพยายามใช้พลังของเครื่องรางและการสวดมนต์เพื่อให้ผีกะเลียหน้าได้รับความสงบ และปลดปล่อยจากความเจ็บปวด ในอดีตแต่ทว่าผีกะเลียหน้ากลับมีพลังมากเกินกว่าที่เขาคิด เสียงกรีดร้องของผีกะเลียหน้าเริ่มรุนแรงขึ้นอีกครั้ง และบรรยากาศในบ้านเริ่มเต็มไปด้วยความกลัวและความวิตกกังวลปู่รอดรู้ว่าพวกเขาต้องหาวิธีที่เด็ดขาด เพื่อทำให้วิญญาณของผีกะเลียหน้าสงบลง เราต้องใช้วิธีที่รุนแรงกว่านี้ ปู่รอดพูด เราไม่สามารถปล่อยให้มันทำลายชีวิตของเราได้ ปู่รอดเริ่มเตรียมพิธีกรรมที่มีพลังมากขึ้น และใช้เครื่องรางที่ทรงพลังเพื่อขับไล่ผีกะเลียหน้าออกจากบ้าน แต่ในขณะเดียวกันความเจ็บปวดของวิญญาณยังคงทำให้สถานการณ์ยังคงย่ำแย่ การต่อสู้กับผีกะเลียหน้ากลายเป็นเรื่องที่ท้าทายอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน บ้านของครอบครัวเอกเต็มไปด้วยความมืดมิด และความหวาดกลัวเสียงกรีดร้อง และการเคลื่อนไหว ที่ไม่อาจอธิบายได้สร้างความสับสน และความวิตกกังวลให้กับทุกคนในบ้าน ปู่รอดรู้ว่าการทำพิธีกรรมธรรมดาไม่เพียงพอในการจัดการกับผีกะเลียหน้าเขาจึงตัดสินใจใช้ความรู้และเครื่องรางที่มีพลังที่สุด เพื่อพยายามจัดการกับวิญญาณที่โกรธแค้นนี้ เราต้องทำให้มันรู้สึกถึงความเจ็บปวดของเรา ปู่รอดกล่าว เพื่อที่มันจะได้เข้าใจว่าความโกรธแค้นของมันไม่ได้เป็นคำตอบ ในคืนที่สองของการต่อสู้พวกเขาจัดเตรียมพื้นที่สำหรับพิธีกรรม ด้วยความระมัดระวังปู่รอด และครอบครัวเอกวางเครื่องราง และวัตถุมงคลรอบๆห้องนั่งเล่นรวมถึงเครื่องหมาย และรูปแบบที่เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นมงคลและการป้องกัน ขณะที่ปู่รอดเริ่มทำพิธีกรรมเขาสวดมนต์และใช้เครื่องราง เพื่อทำให้การกระทำของผีกะเลียหน้าเป็นไปตามความปรารถนาของเขาการสวดมนต์มีการเพิ่มความเข้มข้น และปู่รอดพยายามสื่อสารกับวิญญาณ เพื่อทำให้มันรู้สึกถึงความเจ็บปวด และความผิดหวังของครอบครัวเอก แต่ความพยายามของปู่รอดกลับไม่ได้ผลอย่างที่เขาคาดไว้เสียงกรีดร้องของผีกะเลียหน้าเริ่มรุนแรงขึ้น และบ้านเต็มไปด้วยความรู้สึกของการถูกจับตามองความรู้สึกนี้ทำให้ครอบครัวเอกรู้สึกถึงความกลัวที่ทวีความรุนแรง มันไม่ยอมสงบลง ปู่รอดกล่าว เราต้องหาวิธีใหม่ในการจัดการกับมัน ในขณะที่ปู่รอดกำลังวางแผนที่จะลองวิธีใหม่ เขาตระหนักว่าเขาต้องหาความช่วยเหลือจากผู้ที่มีความรู้เกี่ยวกับวิญญาณและพิธีกรรมโบราณเขาจึงติดต่อกับผู้เชี่ยวชาญด้านวิญญาณในพื้นที่ที่มีประสบการณ์ในการจัดการกับวิญญาณที่มีพลังรุนแรง เราต้องทำงานร่วมกัน ผู้เชี่ยวชาญกล่าววิญญาณที่มีความโกรธแค้นมักมีพลังที่ไม่สามารถควบคุมได้ง่าย ผู้เชี่ยวชาญเข้ามาที่บ้านของครอบครัวเอก และเริ่มประเมินสถานการณ์เขาใช้วิธีการที่เฉพาะเจาะจงในการป้องกัน และจัดการกับวิญญาณที่โกรธแค้น โดยใช้เครื่องรางที่มีพลัง และพิธีกรรมที่ซับซ้อน การทำพิธีครั้งนี้ทำให้บรรยากาศในบ้านเริ่มเปลี่ยนแปลงไปความรู้สึกของความกลัวและการถูกจับตามอง เริ่มลดลงแต่ผีกะเลียหน้ายังคงแสดงออกถึงความโกรธแค้นอย่างไม่ลดละ ผู้เชี่ยวชาญพยายามทำให้วิญญาณของผีกะเลียหน้าเห็นถึงความจริงของความเจ็บปวด และความผิดหวังที่เกิดขึ้นในอดีต และเน้นย้ำถึงความจำเป็นในการปล่อยวางความโกรธแค้น เพื่อให้ได้ความสงบ เธอควรเรียนรู้ที่จะปล่อยวางความโกรธแค้นและยอมรับความจริงที่เกิดขึ้น ผู้เชี่ยวชาญกล่าว เท่านั้นเธอถึงจะได้พบกับความสงบที่แท้จริง ในที่สุดความพยายามของผู้เชี่ยวชาญและปู่รอด เริ่มเห็นผลผีกะเลียหน้าเริ่มสงบลงและเสียงกรีดร้องลดลงแต่วิญญาณยังคงมีพลังมาก พอที่จะสร้างความรู้สึกของความสงสัย และความไม่แน่นอนในบ้าน ครอบครัวเอกรู้ว่าพวกเขาต้องให้ความสำคัญกับการฟื้นฟูสภาพจิตใจ และการรักษาความสงบในบ้านให้ยาวนาน และแม้ว่าผีกะเลียหน้าจะเริ่มสงบลงแต่พวกเขายังต้องระมัดระวัง และมีความระมัดระวังในทุกๆก้าวที่พวกเขาเดินไป